ำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ เงินเดือน 9,000 บาทนะครับ ส่งมา 18 ปี 8 เดือนจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมมีคำตอบให้กับคลิปวิดีโอนี้นั่นเอง เงินเดือน 9,000 บาทส่งมา 18 ปี 8 เดือนจะได้บำนาญเท่าไหร่ อันดับแรกนะครับไปดูสูตรการคำนวณนะครับ เงินบำนาญก่อนนะครับ กรณีชราภาพนะครับ เราจะได้รับสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพก็ต่อเมื่อเราจ่ายครบนะครับ หรือจ่ายเกิน 180 เดือน หรือเรียกว่า 15 ปีนะครับ จะได้รับ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง แต่ถ้ามีการจ่ายมากกว่านี้ก็จะได้รับนะครับ เพิ่มขึ้นอีกร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนะครับ ถ้าไม่ครบ 12 เดือนจะไม่ได้รับเงินเพิ่มตัวนี้นะครับ ซึ่งสูตรคำนวณจะแบ่งออกเป็น 2 สูตรนะครับ แตกต่างกันเล็กน้อยนิดเดียว สูตรแรกนะครับ 20% 20% ของ 15,000 อย่างเงี้ยนะครับ ได้ 3,000 20% บวก 1.5 คูณจำนวนปีนะครับ ก็คือจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง สำหรับของคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ 18 ปี 8 เดือนนะครับ 8 เดือนเนี่ยจะไม่นับเงินเพิ่มนะครับ เพราะยังไม่ครบ 12 เดือนนะครับ มันจะไม่เข้าเงื่อนไข เพราะฉะนั้นก็ถือว่าได้แค่ 18 ปีนะครับ 18 ปีเท่านั้น เราไปดูกันครับว่า 18 ปีจะได้รับบำนาญเท่าไหร่ 9,000 บาทส่งมา 18 ปีนะครับ 18 ลบ 15 ก่อนนะครับ เพื่อหาจำนวนปีส่วนเกินกว่า 15 ปีเนี่ยมันกี่ปีนะครับ อันนี้ก็หาได้ 3 ปีนะครับ 1.5 คูณ 3 เท่ากับ 4.5 4.5 นี้คือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ 20 บวก 4.5 เท่ากับ 24.5% 24.5% ของ 9,000 บาทนะครับ เท่ากับ 2,205 บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญที่คนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ท่านนี้จะได้รับเงินบำนาญนะครับ 2,205 บาทนั่นเอง ส่วนใครที่มีการส่งประกันสังคมนะครับ มา จำนวนปี นะครับ มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะครับ ผมก็มีตารางมาให้นะครับ เป็นของแถมที่ทุกๆคลิปเวลาผมพูดเรื่องบำนาญของคนที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยนะครับ ผมก็จะแถมให้นะ เป็นตัวเลือกสำหรับใครที่ส่งประกันสังคมนะครับ จำนวนปีที่เพิ่มมากขึ้นหรือเยอะกว่านะครับ เยอะกว่า คนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็จะได้เห็นอย่างเช่น ส่งมา 35 ปีได้ 4,500 บาท ส่ง 34 ปีได้ 4,365 บาท ส่งมา 33 ปีได้ 4,230 บาท ส่งมา 32 ปีได้ 4,095 บาท ส่งมา 31 ปีได้ 3,960 บาท ส่งมา 30 ปีได้ 3,825 บาท ส่งมา 29 ปี 3,690 บาท ส่งมา 28 ปี 3,555 บาท ส่งมา 27 ปีได้ 3,420 บาทนะครับ ส่งมา 26 ปี 1,285 บาท ส่งมา 25 ปี 3,150 บาท ส่งมา 24 ปี 3,015 บาท ส่งมา 23 ปี 2,880 บาท ส่งมา 22 ปี 2,745 บาท ส่งมา 21 ปี 2,610 บาท ส่งมา 20 ปี 2,475 บาท ส่งมา 19 ปี 2,340 บาทนะครับ 17 ปี 2,070 บาท 16 ปี 1,935 บาท 15 ปี 1,805 บาทนะครับ ประมาณนี้ ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมจะคอมเมนต์เข้ามาก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ